เดือดอีกค่ะกระแสตีกลับพนักงานไดกิ้น โคตรเห็นแก่ตัว หวิดตกงานยกแก๊ง โรงงานดัดหลังหาคนแทนแล้วค่ะ เพจดังเผยเบื้องหลัง กระแสสังคมไทยพลิกกลับ ทำไมคนส่วนใหญ่เห็นใจไดกิ้น มากกว่าคนงานที่เรียกร้องโบนัส 8 เดือนค่ะ จากกระแสข้อพิพาทโบนัสแรงงานแอร์ไดกิ้นนะคะ สู่การประท้วงและข้อถกเถียงในสังคม เหตุการณ์ความขัดแย้งระหว่างพนักงาน และบริษัทไดกิ้นอินดัสทรีประเทศไทยจำกัด ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในสังคมออนไลน์และสื่อมวลชนค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นจากการเรียกร้องโบนัส ประจำปี 2568 ที่พนักงานส่วนหนึ่งนะมีความไม่พอใจต่อข้อเสนอของบริษัทค่ะ ต่อมาเพจคัดข่าวก็ได้มีการโพสต์นะคะถึงประเด็นที่น่าสนใจว่ากระแสสังคมไทยนั้นพลิกกลับ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเห็นใจไดกิ้น มากกว่าคนงานที่เรียกร้องโบนัส 8 เดือน จากกรณีที่พนักงานบริษัทไดกิ้นอินดัสทรีประเทศไทยจำกัดกว่า 2,000 คนค่ะ รวมตัวประท้วงและหยุดงานชั่วคราว เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนปีนี้ค่ะ เพื่อเรียกร้องโบนัสปี 2568 ให้ได้ 8 เดือนบวกเงินพิเศษ 24,000 บาท หลังบริษัทเสนอเพียง 5 เดือน บวกกับเงินอีก 12,000 บาท เทียบกับปีก่อนค่ะที่ได้ 7 เดือน บวกกับเงินอีก 21,000 บาทค่ะ เรื่องนี้กลับกลายเป็นดราม่าที่สังคมไทยไม่ยอมรับคนงาน อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะแทนที่คนไทยจะเทใจให้ลูกจ้างที่ถูกลดโบนัสอย่างในอดีต กลับเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์คนงานอย่างหนักหน่วงค่ะ ทั้งในโซเชียลมีเดียและสื่อหลัก โดยส่วนใหญ่เป็นเสียงสนับสนุนบริษัทมากกว่าคนงานนะคะ ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้ บริษัทประกาศปิดงานงดจ้างสมาชิกสหภาพกว่า 1,500 คน มีผลวันที่ 6 ธันวาคมค่ะ หลังเจรจาครั้งที่ 11 แล้วล้มเหลว ยิ่งทำให้กระแสคนงานแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่มลุกลาม โบนัส 8 เดือนเนี่ยเท่ากับสูงเกินไปแล้วค่ะ ในสายตาของคนไทยยุคนี้ โดยปัจจัยสำคัญที่สุดที่ทำให้สังคมเนี่ยไม่เห็นใจคนงานนะคะ คือตัวเลขโบนัสที่เรียกร้องนั้นมีความสูงลิบลิ่วค่ะ จนคนทั่วไปรู้สึกว่าเกินพอดีเมื่อเทียบกับภาพรวมเศรษฐกิจไทยในปีนี้ ที่หลายบริษัทลดโบนัสเหลือ 1-3 เดือน หรือบางแห่งเนี่ยไม่มีเลยค่ะ โบนัส 5 เดือนค่ะ บวกกับเงิน 12,000 บาท ที่บริษัทเสนอมานั้น เท่ากับประมาณ 500-600% ของเงินเดือนพื้นฐาน ซึ่งพนักงานไดกิ้นเนี่ยเงินเดือนเฉลี่ย 25,000 ถึง 40,000 บาทค่ะ สำหรับช่างเทคนิคและวิศวกร ปวส ปตรี ฝ่ายผลิตเนี่ย 14,000 ถึง 19,000 บาท โบนัส 8 เดือนบวกเงิน 24,000 บาท ที่คนงานต้องการนั้น เท่ากับประมาณ 800% ของเงินเดือน หรือเกือบ 8 เท่าได้เลยค่ะ รายได้รวมปีละ 300,000 ถึง 500,000 บาท ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนไทยในวัยทำงานทั่วไป ปกติแล้ว 2-3 แสนบาทต่อปีค่ะ คนไทยจำนวนมากจึงรู้สึกว่าได้ขนาดนี้ยังจะบ่นอีกเหรอคะ โดยเฉพาะปีนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมีความโตช้า คาดว่า 2.5 ถึง 3% ค่ะ บริษัทขาดทุนจากเงินเฟ้อ แล้วก็ต้นทุนนำเข้า ซึ่งข่าวนะคะไม่ได้ยืนยันว่ากำไรไดกิ้นปีนี้เนี่ยลดลง 22% จากปีก่อน เหลือราว 4,000 ล้านบาท ไม่ใช่ 6,000 ล้านบาทตามข่าวลือค่ะ ความรู้สึกได้เยอะแล้วอย่าโลภจึงกลายเป็นกระแสหลักในโลกออนไลน์ เมื่อได้เยอะจนคนอิจฉา กลายเป็นได้เยอะจนคนเกลียดค่ะ ในอดีตเวลาคนงานเรียกร้องค่าแรงหรือโบนัส คนไทยเนี่ยมักจะมีความเทใจให้กับฝ่ายลูกจ้าง เพราะภาพจำเนี่ยคือนายจ้างรวย ลูกจ้างเนี่ยจนค่ะ แต่กรณีไดกิ้นเนี่ยต่างออกไปโดยสิ้นเชิง พนักงานส่วนใหญ่เป็นช่างเทคนิค วิศวกร เงินเดือนพื้นฐานสูงกว่าค่าแรงงานขั้นต่ำ 3-4 เท่า ซึ่งค่าแรงงานขั้นต่ำชลบุรีค่ะอยู่ที่ 337 บาทต่อวัน เมื่อบวกโบนัสอีก 5-8 เดือน รายได้รวมเนี่ยปีละ 300,000 ถึง 500,000 บาท ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยของคนไทยในวัยทำงานทั่วไปมากค่ะ ทำให้เกิดคอมเมนต์จำนวนมากในลักษณะที่ว่าเราเนี่ยเงินเดือนหมื่นต้นๆยังไม่มีโบนัสเลย เขาเนี่ยได้ 5-8 เดือน ยังจะหยุดงานอีกหรือ ได้ขนาดนี้แล้วยังไม่พออีกหรอ โลภเกินไปแล้ว ปัญหายังซับซ้อนจากวัฒนธรรมทองคำที่บริษัทเคยให้พนักงานอายุงาน 10 ปีจำนวน 1,300 คน แต่ปีนี้เสนอเปลี่ยนเป็นเงิน 40,000 บาท แทนทอง 3 บาท เพราะว่าราคาทองเนี่ยมีความพุ่งสูงค่ะ คนงานบางส่วนเนี่ยก็มีความไม่พอใจ จนกลายเป็นจุดติดล็อกค่ะ การหยุดงานค่ะเท่ากับเป็นการยิงเท้าตัวเอง เมื่อสหภาพแรงงานไดกิ้น อมตะรักเสรีประกาศหยุดงาน และปิดทางเข้าออกโรงงานอมตะนครชลบุรี ทำให้การผลิตเนี่ยหยุดชะงักค่ะ กระแสสังคมยิ่งกลับด้านหนักกว่าเดิม บริษัทออกแถลงการว่าผิดกฎหมายแรงงาน เพราะยังอยู่ในระหว่างการเจรจานะคะ และขู่ว่าจะดำเนินคดีกับแกนนำ รวมถึงพิจารณาการเลิกจ้างด้วยค่ะ โดยคำว่าผิดกฎหมาย บวกกับภาพคนงานปิดโรงงาน ถูกนำไปตีความในโซเชียลค่ะ ว่าอยากได้โบนัสเพิ่ม แต่ว่าใช้วิธีผิดๆซะหน่อยค่ะ ทำแบบนี้บริษัทอื่นเขาไม่รับเข้าทำงานนะคะ สุดท้ายบริษัทสั่งหยุดโรงงานชั่วคราวไปเลยค่ะ และให้พนักงานกลับบ้านไปก่อน หลายคนมองว่าคนงานแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม ล่าสุดสหภาพยืนยันเจรจาครั้งที่ 12 ในวันที่ 5 ธันวาคม แต่บริษัทประกาศปิดงานงดจ้าง 1,500 คน มีผลวันที่ 6 ธันวาคมค่ะ สรุปสังคมไทยยุคใหม่ไม่ยอมรับความโลภที่เกินพอดีค่ะ กรณีไดกิ้นนะคะ จึงกลายเป็นกรณีตัวอย่างที่ชัดเจนว่าในยุคที่คนไทยบางส่วนเผชิญกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจ ซึ่งเงินเนี่ยเฟ้อไป 2.5% ค่าแรงขั้นต่ำยังคงต่ำอยู่ค่ะ ความเห็นใจที่มีต่อลูกจ้างผู้เรียกร้อง จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อการเรียกร้องนั้น สมเหตุสมผลและไม่เกินเลยค่ะ แต่เมื่อตัวเลข 8 เดือนถูกมองว่าสูงเกินไป ในภาพเศรษฐกิจแบบนี้กำไรไดกิ้นเนี่ยลด 22% เลยนะคะ บวกกับวิธีการประท้วงที่ถูกมองว่ารุนแรงเกินเหตุค่ะ และข่าวลือเฟกเช่น 18 เดือนบวก 200,000 ที่ทำให้ภาพคนงานดูโลภเกิน ผลลัพธ์จึงกลายเป็นคนไทยส่วนใหญ่เลือกที่จะเห็นใจไดกิ้นมากกว่าคนงานที่หยุดงานประท้วงค่ะ และนี่อาจเป็นสัญญาณว่าต่อไปนี้การเคลื่อนไหวของแรงงานในไทยจะถูกตัดสินด้วยมาตรฐานใหม่ เรียกร้องได้ค่ะ แต่ต้องไม่เกินพอดี ไม่เช่นนั้นสังคมจะไม่ยอมรับ โดยเฉพาะเมื่อข่าวลือเฟกและตัวเลขที่ดูเวอร์แพร่กระจายในโลกออนไลน์ทำให้ภาพคนงานนั้นเสียหายหนักค่ะ นอกจากนี้ทางเพจข่าวสวัสดิการนะคะ ยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่าพนักงานไดกิ้นเรียกร้อง ก่อนไดกิ้นจะไปบริจาคหรือไปเป็นสปอนเซอร์ใดๆ ให้เอาเงินมาดูแลคนในบ้าน โดยให้โบนัสพนักงานก่อน ก่อนที่จะไปให้คนอื่นค่ะ
พ่อก็ต้องดูแลลูกๆให้ได้สวัสดิการที่ดีๆสมกับที่ผลิตแอร์ให้ ไม่ใช่ดูแลคนนอกบ้านจนอิ่มหนำสำราญ แล้วลูกในบ้านยังลำบากกันอยู่ ที่เสนอตัวไปเป็นสปอนเซอร์ต่างๆนี่ไม่เห็นคิดเยอะเหมือนไปสวัสดิการพนักงานเลยคะ ขออะไรไปแต่ละอย่างก็ไม่เคยขอจนบริษัทล่มจมเลยนะคะ บริษัทอยู่ได้พนักงานอยู่ได้ มันก็น่าจะถูกต้องไหมคะ ฝากพิจารณาเอาเงินที่ไปสนับสนุนสปอนเซอร์ต่างๆมาปันผลให้กับลูกน้องที่ก้มหน้าก้มตาทำงานให้กับบริษัท